วันนี้ BYD ไม่ได้แค่ขายรถ แต่เขากำลังปักหมุดในบ้านเรา
ตั้งโรงงานผลิต EV ที่ระยอง พื้นที่กว่า 600 ไร่ กำลังผลิต 150,000 คันต่อปี และตอนนี้ BYD เปิดสายพานการผลิตเต็มที่ทั้ง 4 รุ่นในไทยแล้ว BYD ไม่ได้แค่มาประกอบรถขายในไทย แต่เขาตั้งฐานผลิตตั้งแต่แบตเตอรี่ ยันรถทั้งคัน และใช้ไทยเป็นศูนย์กระจายส่งออก แปลว่า รถที่คนไทยซื้ออาจจะถูกลง แต่ไทยเองอาจไม่ได้เป็นเจ้าของเทคโนโลยี เราอาจเป็นเพียงฐานผลิตอีกแห่งที่แข่งขันด้วยแรงงานราคาถูก ในขณะที่จีนเขาเอาเทคโนโลยีกลับบ้าน คนไทยจะมีแค่ค่าแรงขั้นต่ำ แล้วคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมรถน้ำมันเดิมล่ะ จะอยู่ตรงไหนในแผนที่นี้ นี่ไม่ใช่แค่การมาขายของ แต่มันคือการวางราก รากของทั้ง Ecosystem แบตเตอรี่เขาผลิตเอง แชสซีเขาผลิตเอง ซอฟต์แวร์เขาเขียนเอง แล้วอุตสาหกรรมในไทยจะเหลือบทบาทตรงไหน ปัจจุบันไทยส่งออกรถน้ำมันไปทั่วโลก แต่ถ้าโลกทั้งใบเลิกใช้น้ำมัน แล้วมีคนอื่นมาควบคุม EV แทน เราจะกลายเป็นแค่ฐานผลิต หรือจะยังเป็นเจ้าของเทคโนโลยี BYD อาจไม่ได้แค่ตั้งฐานผลิตเท่านั้น แต่อาจกำลังวางอนาคตใหม่ให้ยานยนต์ไทย โดยที่เราเองอาจยังไม่ได้วางอะไรเลย เทคโนโลยีมาเร็ว แต่การคิดให้รอบด้านอาจสำคัญกว่า ถ้าคลิปนี้มีคำถามที่คุณยังหาคำตอบไม่ได้
กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยคิดไปด้วยกัน